สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัส พนุกรรม พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกันย์ ในเดือน กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ โอ้โหท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ไอ้ไพ่ Page of Pentacles ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles จะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย ถ้าเราพูดถึงพื้นดวงและดวงจรเราก็พูดกันทุกครั้งทุกคลิปนะว่าไพ่ใบไหนพูดถึงช่วงไหนของอะไร เดี๋ยวเราก็พูดกันแค่นี้ว่าพื้นดวงมันคือไพ่ใบนี้แล้วก็ดวงจรนะครับผมดวงจรคืออะไรแล้วไพ่ใบที่สองคืออดีตไพ่ใบที่สามคือปัจจุบันไพ่ใบที่สี่คืออนาคต เวลาระยะเวลาก็ในไล่เลี่ยใกล้เคียงใกล้เคียงกันแค่นี้พอเข้าใจนะครับผม อ่าจริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย คือคนที่ถือเหรียญเนี่ยเด็กถือเหรียญเนี่ย อ่าจริงๆแล้วจะบอกเป็นอภิชาติบุตรลูกเทวดาลูกเทพ <laughs> คือจะบอกว่าเด็กคนนี้ มีความพิเศษอยู่ จะบอกว่า อภิชาติบุตรคืออะไรต้องอธิบายก่อนเช่นเกิดมาแล้ว พ่อแม่รวยขึ้นทันตาเห็น แปลได้หลายอย่างนะไอ้คำว่าอภิชาติบุตรเนี่ย ในความหมายอาจจะบางคนจะบอกว่าอภิชาติบุตรคือแบบนี้แบบนี้แต่ความหมายของผมก็อีกแบบหนึ่งแต่อธิบายความหมายของผม อภิชาติบุตรคือเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่รวยทันตาเห็นหรือว่าอาจจะอีกหลายปีก็ได้แล้วแต่ หรือบางคนอาจจะโตขึ้นมาแล้วเก่ง ทำให้แบบว่าสร้างธุรกิจพ่อแม่สานต่อธุรกิจพ่อแม่ได้ แต่โดยรวมแล้วอภิชาติบุตรในแนวทางผมคือ อย่างน้อยก็ต้องมาสืบทอดธุรกิจพ่อแม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่จะบอกว่าราศีกันเห็นมาถือเงิน ทำธุรกิจเก่ง ส่วนมากมักจะมีไอเดียและหัวการค้าที่ดีแต่ไม่รู้จักนำออกมาใช้เพราะว่าจะบอกว่าเด็กคนนี้จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ขาดแคลนเงินนะใช้คำนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างมัธยัสถ์ด้วยซ้ำ รู้จักคุณค่าของเงิน บางคนจะบอกว่าเอาเงินใช้แบบละลายแม่น้ำเลยบางคนที่ผมเห็นบางราศีอ่ะ เอาเงินใช้ละลายแม่น้ำเช่นหาเงินมาได้รอเอาไม่ต้องเอาร้อยหนึ่งสองร้อยหรือพันหนึ่งหมื่นหนึ่งหรอก ล้านหนึ่งใช้แม่งสองล้าน โอ้โหจะไปเหลือหรือบางคนแบบได้เงินมาสมมติหาเงินเก่งนะแบบเป็นเจ้าของธุรกิจ ซื้อ ซื้อซุปเปอร์คาร์ โอ้โหแม่เจ้าซื้อซุปเปอร์คาร์แล้วไม่ได้ซื้อคันเดียวนะซื้อสิบคัน แล้วก็บอกว่าโอ้โหรวยเกินอันนี้ผมเอาคำพูดนั้นมานะโอ้แบบโอ้โหแบบว่า ไม่เคยคิดถึงค่าของเงินอันนี้จะเป็นบางราศีบางมันก็มีนะคนประเภทแบบนั้นซึ่งถามว่าราศีกันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะไม่เป็น ส่วนใหญ่ราศีกันจะรู้จักกระเม็ดกระแหม่รู้จักคุณค่าของเงินจะซื้อของ ฟุรุ่ยสุร่ายก็ต่อเมื่อ เหลือเฟือแล้วจริงๆหรือว่าเป็นคนที่แบบ รู้จักคุณค่าของเงินแล้วอย่างนี้ดีกว่ารู้จักว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้ ถึงต่อให้รวยล้นฟ้าก็ไม่รู้จักที่จะแบบว่าเอาเงินไปใช้ในทางที่แบบอุรุ่ยอีรุ่ยฉุยแฉะอะไรอย่างนี้ดีกว่ารู้จักเข้าใจกฎของสัจธรรมอย่างดี มีธรรมะเราเรียกอย่างนี้ ถ้าเป็นผู้หญิง เอาผู้ชายก็ได้เป็นคนอนามัยจัด มีโลกส่วนตัวสูง เห็นไหมเด็กคนนี้จริงๆเท้าผมดูยังไง ผมก็พูดทุกคลิปแหละแต่ไพ่มันจะออกมาแนวนั้นเสมอ แต่งตัวเนี้ยบนะแต่งตัวเนี้ยบเนี้ยบมากสวมหมวกพ่อค้าจริงๆจะบอกว่าจริงๆแล้วมีหัวไอเดียที่ดีในเรื่องของการค้านะ แต่เพียงแต่ว่ามีข้อจำกัดในตัวเองเยอะก็คือเขาเรียกว่าอารมณ์ศิลปินไอ้พวกอินดี้หรือพวกที่แบบ อาร์ตจัดอ่ะจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นราศีกัน เพราะนั้นจึงบอกว่าราศีกันเนี่ย เออใช่ผมลืมบอกว่าราศีกันอยู่ในกลุ่มธาตุดาวพุธดาวพุธเป็นดาวครองเรือน เพราะฉะนั้นราศีกันเนี่ย วาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์ในที่นี้คือแช่งใครด่าใครรวมถึงให้พรใครมักจะเป็นไปตามนั้นง่ายง่ายรวมถึงเป็นคนที่แบบ แต่งงานช้าหรือบางคนอาจจะไม่ได้แต่งเลย ถามว่าบางคนบอกว่าเอาราศีกันแต่งงานก็มีเยอะแยะใช่มันมี ซึ่งถามว่าเขาต้องแก้ไขตัวเองก่อนเขาถึงจะแต่งงานได้ ก็คืออะไรก็คือราศีกันมันมีอยู่ข้อหนึ่งก็คืออินดี้จัดอาร์ตจัดรักรักความสะอาดสูง เป็นคนที่มีพื้นที่ safe zone ในตัวเองค่อนข้างสูงมันเลยแต่งงานช้า แต่บางคนแต่งงานช้ายังพอทำเนานะแต่บางคนอายุสี่สิบห้าสิบแล้วยังไม่ได้แต่งก็มีก็คือแต่งงานยากมากๆเลยหรือบางทีถ้าแต่งเสร็จอยู่ไม่ได้ก็เลิกกัน มันมีเปอร์เซ็นต์แบบนี้สูงมาก สูงจนแบบผมเห็นแทบทุกคนเลยนะเป็นอย่างนี้ อืมบางทีก็บวชเข้าวัด บวชพราหมณ์หรือบวชพระอะไรแล้วแต่นะ ก็คือบวชเข้าวัดไปเลยหรือบางทีก็ ประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างสูงมากในชีวิตจนเป็นแบบ superwoman แบบโอ้โหประสบความสำเร็จสูงมากแบบว่ามีเงินเป็น ร้อยล้านน้อยไปอ่ะแต่ว่าบางทีพออายุมากเสร็จก็รู้สึกว่า อยู่ไปทำไม แล้วก็ บวชเข้าวัดไป หรือบางคนก็อาจจะเอาธรรมะมาธรรมะมาใช้ชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตทำดำเนินชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องไปเข้าวัดเข้าป่า ไม่ต้องเข้ารกเข้าพง ก็ชีวิตก็มีความสุขได้ในท้ายชีวิตแม้ว่า คู่อาจจะไม่มี แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคู่เลย บางคนประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ เรื่องอะไร ก็คือเอาธรรมะมาใช้ อาจจะแบบว่าไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนสมรส ก็คืออยู่ๆกันไปกับคู่เป็น boyfriend girlfriend เป็นเพื่อนกันแบบนั้น นั่นเอง แต่บางคนเนี่ย ส่วนใหญ่ราศีกันเนี่ย บางคนบอกว่าราศีกันเป็นคนสมถะ ไม่งก ไม่อะไร เป็นคนที่บาบาเรื่องเงินไม่ได้สนใจเงินเท่าไหร่ น้อยๆหน่อยนะ ราศีกันจริงๆอ่ะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญ จริงๆนะคิดเรื่องเงินเยอะนะครับผม จริงๆจะบอกว่าเป็นคนที่รู้จักเรื่องการกระเม็ดกระแหม่ ไอ้คนที่กระเม็ดกระแหม่ส่วนใหญ่เนี่ย จะ น้อยๆหน่อยเลยว่าไม่คิดเรื่องเงิน คิดครับ คิดเยอะด้วยครับว่าจะอยู่ได้ไหม จะยังไง แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีเงินกองเงินกองทองจากทางไหนแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นมรดก พ่อแม่มีเซฟไว้ให้ หรือว่าบางทีวางรากฐานไว้ให้ หรือถ้าไม่ได้วางรากฐานไว้ให้ก็อาจจะแต่งงานในช่วงหนึ่งของชีวิต แล้วก็ได้ทรัพย์สินจากสามีมาหรือภรรยามา หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีทางได้เงินมา เพราะฟ้าเขาไม่ ใจร้ายกับคุณเท่าไหร่หรอก ราศีกันถึงเป็นราศีสาวพรหมจรรย์ที่ว่ามีโชคช่วยเสมอ เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะโชคดีทีเดียว แต่ว่าไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็น King of Pentacles แต่เป็นแค่เพจ ก็คือ ยังไม่ถึง King มีเงินใช้ก็จริงแต่ไม่ได้ระดับมหาเศรษฐี ยังเป็นแค่เพจอยู่ ถ้าไพ่ใบนี้เป็น King of Pentacles คือถ้าแต่งงาน ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งงานนะ จะได้ King แบบ ไม่ได้ King แบบนั้นนะ King แบบแบบแบบก็คือเป็นระดับแบบนายทุน มหาเศรษฐีแบบพันล้านหมื่นล้านมาเป็นแบบคู่ครอง แต่เราไม่ถึงระดับนั้นไง แต่ส่วนใหญ่ราศีกันก็มักจะหาเงินได้ มีลู่ทาง มีอะไรในทางที่ใช้ชีวิตนะครับผม แต่ถามว่าบางคนได้คิงระดับ King of Pentacles ไหม บางคนก็ได้ระดับแบบนั้น แต่ว่า โดยรวมมันได้เพจนะครับผม เออแล้วไพ่นี้ช่วงนี้เป็นอย่างไร ช่วงนี้ถามว่า เพจมันคือไพ่ของการเงิน ถ้าได้เหรียญคุณก็ยิ้มหวานได้แล้ว ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ Page of Pentacles มันหมายถึง ช่วงนี้หาเงินได้ดี ถ้าคุณจะเริ่มทำธุรกิจอะไรอยู่ในช่วงเริ่มต้นในทางที่ดีทีเดียว เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ของการเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นลงเงิน แล้วถ้าเกิดมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามา ทำธุรกิจกับคุณ เยี่ยม เพราะไพ่นี้หมายถึงได้ลาภจากคนอายุน้อยกว่า หรือบางคนถ้ามีลูก ไม่ใช่ว่ามีลูกไม่ได้นะราศีกันมีได้ แต่ถามว่า มันต้องมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย อันนี้ดวงส่วนตัวนะ ดูดวงส่วนตัวได้ แต่ว่า มันมีดวงอื่นเข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง คือจะบอกว่าราศีกันเนี่ย มัน มันจะอาจจะมีลูก อาจจะมี เด็ก อาจจะมีคนอายุน้อยกว่าหรือต่ำสักกว่าที่เป็นเพจเข้ามาช่วยเหลือในทางที่แบบ สมมติบางคนราศีกันที่ว่าแต่งงานยากอ่ะ แก่แล้ว มันอาจจะไม่ใช่ลูกตัวเอง แต่เป็นลูกของน้องสาว ลูกของพี่ชาย ลูกของพี่สาว เข้ามาในชีวิตช่วงนี้แหละ อาจจะแบบว่ามาเลี้ยงดูคุณ มา ช่วยเหลือคุณ มาเอาเงินมาให้คุณ เห็นไหมว่าเขาถือเงินก้อนหนึ่งมา หรือว่าเขามาช่วยเหลือ เขาเดินมาหาคุณเลย มันจะมีลาภจากคนอายุน้อยกว่าเข้ามา หาราศีกัน หรือบางคนเป็นเด็กแบบนี้เอง ในช่วงนี้ก็คือหาเงินได้ ธุรกิจปัง เป็นช่วงของการเริ่มต้น ทำอะไรที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีในช่วงนี้ Eight of Swords ช่วงเนี้ย ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนที่จะถึงเดือนมิถุน เดือนอะไร เดือนกรกฎาคมเดี๋ยว เดือน เดือน เดือนนี้เดือนมิถุนากรกฎาก่อนนะ ก่อนเดือนมิถุนานะ เดี๋ยว จริงๆจะบอกว่าได้ไพ่เนี่ย ไพ่นี้คือช่วงนี้มันช่วง ช่วงอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานก่อนถึงเดือนมิถุนาผมกะประมาณนี้นะ จับ อะไรต่างๆ หรือว่าลุยอะไรต่างๆ เป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจครั้งใหญ่ การตัดสินใจครั้งใหญ่จะเข้ามาหาคุณ ให้คุณคิดให้ดีๆก่อนที่จะทำอะไรใหญ่ๆ แต่ว่า มันเป็นไพ่ถือดาบไง ก็คือจะบอกว่าบางทีมันให้คุณเลือกนะ ที่ผ่านมาเนี่ย เลือกอะไรบางอย่างสำคัญสำคัญ หรือบางอย่างอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปได้ เตรียมตัวลงดาบ บางทีนะการลงดาบฟันเพื่อตัดสินใจจะเป็นตัวแปรชีวิตของคุณ ต่อไป Page of Swords ช่วงนี้เลยช่วงกรกฎาคม ใช่ปะ ช่วงมิถุนากรกฎาคม ถ้าได้ไพ่เด็กถือดาบจะบอกว่า เด็กถือเหรียญกับเด็กถือดาบ มันมีอะไรเกี่ยวกับเด็กค่อนข้างเยอะ ถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้ปล่อยให้ข่าวลือควบคุมคุณ พัง ชีวิตพังหมด ในช่วงนี้นะ และอย่างหนึ่งคือเด็กอ่ะ จะบอกว่า เด็กคือใครต้องบอกก่อน เด็กคือคนที่อายุน้อยกว่า คนที่ต่ำสักกว่าคุณ ลูกน้องคุณ มันถือดาบ ไม่ใช่แค่จะมีเด็กดีอย่างเดียว แต่เด็กยัง เอาต่อให้เป็นเด็กดีนะ เด็ก เด็กดีคืออะไร เด็กดีคือคนที่จะมาช่วยคุณนั่นแหละ มันก็เป็นศัตรูได้เหมือนกัน บางทีเข้ามาในคราบมิตรก่อน ว่าเขาจะมาช่วยเหลือคุณ แต่คุณอย่าทำให้เขาเป็นศัตรู อย่าตั้งการ์ดกับเขา บางทีมันเป็นมิตร แล้วบางทีคุณไปตั้งแง่กับเขา จนเนี่ย ไอเด็กใบแรกเนี่ย มันกลายเป็นศัตรู เพราะมันกลายเป็นเด็กถือดาบก็ได้ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่เด็กคนนี้ แต่เป็นเด็กคนอื่น เพราะเด็กไม่ได้มาคนเดียว ผมบอกแล้วนะเด็กคืออะไร ไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมันกลัว ความกลัว ความสงสัย ความใคร่ เขาเรียกว่าความสงสัย ความคิดมาก ความ ความกังวล จะบอกว่าบางทีนะ ความกลัวที่เรากลัวมากเกินไป กังวลนู่นกังวลนี่มากเกินไป ว่าไอ้หลานมันจะเลี้ยงไหม ไอ้ลูกมันจะเลี้ยงไหม จะหาแฟนดีหรือเปล่า จะทำยังไงดี ไอ้นี่มันจะไว้ใจได้ไหม บางทีผมไม่รู้นะอนาคตจะเกิดอะไร เพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้บอก แต่ไพ่นี้บอกว่าความกลัวมากเกินไปจะทำให้คุณพ่ายแพ้และเสียหายได้ในที่สุด สำหรับราศีกันย์ บางคนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่กลัวไปเอง พอกลัวไปเองเสร็จเนี่ยไพ่แห่งความกลัวเนี่ย และมันหมายถึงมนต์ดำได้ด้วย ไพ่ใบนี้จะบอกว่าไพ่ใบนี้มันคือไพ่มนต์ดำนะ จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือจิตใต้สำนึกลึกๆ ที่คุณกลัวอยู่ภายใน มันคือเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ทำบุญครับ รวม รวมไพ่นี้มันคือไม่ดี มันคือภัยจากลมเพลมพัดก็ได้ ลมเพลมพัดหรือบางทีคนที่อิจฉาคุณภายใต้แบบ คนใต้บังคับบัญชาที่อิจฉาคุณ หรือว่าบางทีอาจจะถ้าคุณทำงานเป็นอะไรนะ <laughs> เป็นลูกน้องก็อยู่อะ แต่ว่าคุณอาจจะอายุมากแล้วนะ สมมุติ คุณก็อาจจะเจอคนที่ต่ำกว่าคุณที่แบบว่าเป็นเด็กอะ เพ่งเล็งและให้ร้ายคุณ ก็เป็นไปได้นะครับผม แต่สุดท้ายความกลัวก็จะทำร้ายคุณ ถ้าเกิดคุณไปแบบตั้งแง่ตั้งงอน มีปัญหางี่เง่าอะไรกัน ถามหน่อยว่าถ้าคุณอายุมากแล้ว ทำงานบริษัทนานแล้ว แล้วเจอเด็ก ถามว่าคุณไม่ชนะหรอก ผมพูดตรงๆ เพราะเด็กสมัยนี้มันร้าย มันมี มัน มัน มันมีปัญญามากกว่าคุณนะ ผมไม่ได้พูดไม่ได้ด่านะ แต่ว่าเวลาที่คุณไปสู้กับเด็ก ถามหน่อยว่าคุณจะชนะเหรอ อืม ยกเว้นว่าคุณจะมีอำนาจเพียงพอ แต่จริงๆแล้วราศีกันน่ะถ้าไปสู้กับเด็กเนี่ย มันจะยิ่งมีปัญหาหนักแทนที่เด็ก มันได้ไพ่เด็กเยอะนะ มันจะ แทนที่เด็กจะเป็นมิตรแต่เด็กกลับเป็นศัตรู เนี่ยเห็นไหมแทนที่จะเปลี่ยนเป็นเด็กเป็นมิตรไม่ใช่ว่าจะเลือกให้เป็นศัตรูอย่างเดียวนะเลือกเป็นมิตรได้แต่ว่าเรากลัวไปเองว่าเขาจะมาทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทั้งที่มันอาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่ก็ได้ นะครับผมทำนายเรื่องอื่นก็ได้เหมือนกันเพียงแต่แค่คุณเปลี่ยน หลักการที่ผมพูดว่าอาจจะเกี่ยวกับเด็กเป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่น ก็ได้นะครับผม แต่มันก็ไม่หนีกันในเรื่องนี้หรอกคือจะมีลาภ จากคนอายุน้อยกว่าหรือว่าจะมี อภิชาติบุตร อะไรประมาณพวกนี้หรือว่าจะได้โชคจากการทำงานการเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจที่ดีหรือว่าจะได้ เงินก้อนก็เป็นไปได้แต่จะเป็นเงินก้อนที่แบบว่าจะเอาไปต่อยอด ก็ได้นะครับผมจบไปแล้วใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัชสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือจะเป็นโง่เฮงก็ได้หรือจะดูสามอย่างก็ได้หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ใจดีทัศสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้ผมดู ผมดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมผมไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ไลน์ธารัชสองห้าหกที่ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa Line oa เป็นลิงก์ในช่องทางธุรกิจมันรับได้ไม่จำกัดนะ Line oa แต่ถ้าเป็น Line ธารัชสองห้าหกมันจะรับได้จำกัดก็มีเต็มที่นะครับผม มันจะเต็มแต่ว่ายังรับได้อยู่นะ Line ธารัชสองห้าหกมันเป็นเพื่อนกันแต่ว่าถ้าเป็น Line oa มันรับได้ไม่จำกัด มันต่อไปก็อาจจะเต็มใน Line ธารัชสองห้าหก ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมา Line oa แทน ก็ใครที่ตรงนี้ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายมีใบรับรองนะครับผมไม่ใช่หมอดูเถื่อน แล้วก็ใครที่ผมมีประกาศการจบการโค้ชด้วยก็เป็นโค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นโค้ช มีประกาศการจบ เอ็น แอล พี ก็สาย Neuro Linguistic Programming ที่บอกไปแล้วนะครับผมเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนใครที่มาที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานมามาได้แบบ วี ไอ พี สี่อย่างจุใจแบบโค้ชกันตัวตัวโค้ชกันเป็นๆโค้ชกันเห็นเห็นแบบว่าจับมือคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับผม ที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าหากเจอตัวเป็นๆที่สำนักงานเห็นตัวเป็นๆก็แบบลายมือพี่ซีจังหวัดโดยที่ชั่วโมงครึ่ง ที่สำนักงานเหมือนกัน แบบธรรมดามีสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับผมวันนี้ลาไปอย่างท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ